ดูวอลเลย์บอลสด ทีมชาติไทยพบแคนาดาช่อง 7 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 ดูวอลเลย์บอลสด ทีมชาติไทยพบแคนาดาช่อง 7 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 ทำผลงานได้อย่างดีทั้งสองฝ่ายในการเปิดหัววอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 FIVB วอลเลย์บอล NATIONS ลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์แรกณเมืองอันตันยาประเทศตุรกี ที่สาวไทยเกือบจะเอาชนะแชมป์เก่า อิตาลีได้ ขณะที่แคนาดาก็แบ่งแต้มจากโปแลนด์ได้เช่นกัน โดยทีมชาติแคนาดาแพ้โปแลนด์ไป 2-3 เซต 20-25 23-25 25-20 23-235 13-153 ขณะที่ไทยเองก็เพิ่งจะแพ้แชมป์เก่าอย่างสนุก 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 วันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 66 เกมที่ 2 สาวไทยมีคิวดวลกับแคนาดาซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมที่ซุ่มทำทีมมาอย่างดี ทั้งนี้เมื่อดูสถิติพบกันของไทยแคนาดาทั้งหมด 4 ครั้งพบว่าไทยชนะ 3 ครั้ง แคนาดาชนะ 1 ครั้งดังนี้ วันที่ 4 ตุลาคม 2022 ไทยแพ้แคนาดา 1-3 เซต ชิงแชมป์โลก วันที่ 14 มิถุนายน 2022 ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต เนชั่นลีก วันที่ 19 มิถุนายน 2021 ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต เนชั่นลีก วันที่ 26 กรกฎาคม 2003 ไทยชนะแคนาดา 3-1 เซต เวิลด์กรังปรี สำหรับแคนาดาตอนนี้ยังมีขุมพลังที่พึ่งพาได้ก็คือ อเล็กซาเกร เกรอเล็กซาโน 0.9 ที่เพิ่งเริ่มเกมแรกก็ตบอัดโปแลนด์ไปถึง 37 คะแนน อีกทั้งยังมีฮิลารีฮาว ฮาเวฮิลารีโน 0.14 ที่กดไป 15 คะแนนในนัดแรกซึ่งสองผู้เล่นนี้ทีมชาติต้องจับจุดให้ได้ เพื่อจะได้เก็บ 3 แต้มตุนไว้ก่อน เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในสัปดาห์ไฟนอล โดยช่อง 7 HD เตรียมถ่ายทอดสดให้แฟนวอลเลย์บอลไทยได้รับชม ทีมชาติไทยแบบสดๆทุกแมตช์ นอกจากนี้คู่อื่นๆยังสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ bugaboo.tv แอปพลิเคชัน CS7 HD และเว็บไซต์ teroasia.com มากกว่ามากกว่ามากกว่าช่องดูสดวอลเลย์บอลวันนี้น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติไทยพบทีมชาติแคนาดา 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 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ดูวอลเลย์บอลสดทุกคู่ มากกว่ามากกว่ามากกว่า live score น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติไทยพบทีมชาติแคนาดา